ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้พบกับซ่องลูกทุ่งแดนอีสานครับผม มื้อนี้มาหาแนวใหม่ที่บ่แม่น ปลาไหลแล้วครับ นี่ครับ เป็น ลอบครับ ผมจะซื้อมาวันมื้อเช้า แล้วก็ แนวดักกุ้งครับ นี่สองอัน เงี้ยที่ใส่มื้อนี้ครับ สิเป็น หอยเชอรี่ทุบ ใส่หลังหนึ่ง เนื้อไก่ใส่หลังหนึ่งครับ แล้วก็ ห้ำใส่หลังหนึ่งครับผมห้ำอ่อน ผสมน้ำครับ เพราะมันหมาด เดี๋ยวมาเบิ้งเดี๋ยวสิมาใส่หลังแรกให้เบิ้งครับ นี่ครับ หลังนี้ ใส่เป็นเงี้ยห้ำครับผมที่ใส่เป็นเงี้ยห้ำ นี่ครับวิธีการเฮ็ด นี่ครับผม ดึงขึ้นเลยครับ ติดเหนียว นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 6หูครับผม นี่เห็นแล้วครับ เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับ วิธีการใส่กับบ่ยากครับผม ถิ่มลงไปรอดนี่แล้วครับ ตรงนี้ครับอะตรงนี้เขาที่หมอไทยมันให้เขามัดไว้แล้วครับผม ถอดไว้เลยครับ จะขาวครับ นี่ครับ เสร็จสมบูรณ์ครับผม เสร็จแล้วครับ เขาก็ ถิ่มลงน้ำเลยนะครับ อาจจะย้อนแสงจังหน่อยนะครับผม ถิ่มลงน้ำนะครับ นี่ครับ หลังแรกครับเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมาเล่าเบิ้งมืออื่นเสาครับ เดี๋ยวไปใส่หลังที่สองให้เบิ้งครับผม นี่ครับหลังที่สอง เป็นลอบครับผม นี่นะครับ ลอบครับ ก็เปิดทางให้น้ำไหลนะครับให้น้ำมันเข้า โอเคครับ หลังที่สองนะครับผม ไปเบื้องหลังที่สามครับ ไปใส่ให้เบื้องครับผม สภาพไม้นะครับผมก็เป็น ไม้ที่ว่ามาดักปลาไหลแล้วครับผม ไม้เก่าๆไม้มาดักปลาไหลครับ นี่ก็หาคลิปเฮ็ดคลิปใหม่ๆครับผม เฮ็ดคลิปเก่าหลายก็ เดี๋ยวเบื่อกันครับ นี่ครับ สภาพไม้ครับ อันนี้มันเป็น น้ำมันขังครับแต่มันหักมีปลาขึ้นมาครับ ผมก็เลยเปิดทางน้ำครับ แล้วก็เอา ลอบไปใส่ถิ่มไว้ กันไว้ครับ ใส่ว่าเป็นครับผมก็ลองเบิ่งครับ หัวได้ซื้อมาครับ ซื้อมาลองโดยเฉพาะครับผม ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่ง หลังต่อไปครับผมเดี๋ยวไปใส่ให้เบิ่งครับ นี่ครับหลังที่สามครับ อันนี้เป็นแง่หอยเชอรี่ครับผมหลังที่สองจะเป็น หลังที่สองเป็นไอ้ อหย่างล่ะ หลังที่สองเป็นไก่ครับผม อันนี้สิใส่เป็น หอยเชอรี่ทุบครับ ลองเบิ่งครับ เป็นคลิป VS กันครับระหว่าง แนวดักกุ้งกับลอบครับว่าสิมีหยังเขาแน่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งนำกันมื้ออื่นเช้าครับว่าสิมีหยังเขา เดี๋ยวมื้อนี้มาใส่ให้เบิ่งก่อน อันนี้ผมมัดมาแล้วนะครับผมมัดมาแล้ว นี่หอยเชอรี่ครับผมใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวเราสิเอาไปวางไว้เลยครับ นี่ครับเอาวางอย่างซี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอย่างมาปิดก่อนครับ นี่ครับ นะครับ แค่นี้น่าสิพอแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศสภาพไม้ครับ ตอนแรงๆครับ โอ้ เมื่อยครับเมื่อย ไปขุดเปิดทางน้ำมานี่ครับเมื่อยเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารอลุ้นมื้อเช้าครับผม ว่าสิเป็นอย่างไรครับ รอมื้ออื่นเช้าแล้วครับผม ไปครับ โอ้น้ำแห้งครับ น้ำแห้งครับพี่น้องเอ้ยเขาครับผม มีแนวเขาอยู่ครับ นี่ครับ ปลาคอน้อยเขาตัวนึงครับ เดี๋ยวยก ครับเดี๋ยวไม่เฮ็ด การทำการเทครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการเทครับผมแบบนี้ เป็นปลาดุกครับเทยาก โอ้ นี่ครับ ปลาดุกครับ ใส่สวยๆครับผม ติดง่ายเลยครับนี่ ครับ นี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ นี่ครับ นี่สิโลนนะครับ นี่ครับ สวยๆครับผม แต้มแรกเข้ามาแล้วครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม นี่ครับมาเบื้องหลังสองครับ คือทรงเงียบๆใช่บุญนี่ นี่ครับ อู้ กุ้งฝอยเต็มแล้วครับผม กับหอยเชอรี่ โอ้ นี่ครับนี่ครับ กุ้งครับ โตง่ายๆหลายๆนะครับ โอเคครับโอเคครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเทมันนี่ จะมาเทเบิ้ง เกมัดได้บ่น้อนี่เนาะ เกได้อยู่ นี่ผมใส่ถิ่มไว้แค่ ขึ้นเดียวนะครับผมไม่ได้ใส่ถิ่มไว้โดน ใส่ถิ่มไว้ขึ้นเดียวครับใส่ข้างทางเลยย่านโดนลากครับผมก็เลย เข้ามาเนี่ย นี่ครับ จะเทแล้วนะครับ เทแล้วนะครับ กล้องเห็นบ่ นี่นะครับ นี่ครับผม นี่เป็นเงี้ยหอยเชอรี่นะครับ กุ้งก็ หลายพอใช้ได้ครับ หอยเชอรี่ก็หลายครับ นี่ครับ กุ้งฝอยครับโต งามๆครับ นี่ครับผม นี่ครับ หอยเชอรี่ก็ เท่าไรแล้วครับ หอยเชอรี่ก็เพียบเลยครับนี่ โอเคครับ เบิ่ง บรรยากาศครับผมตอนเช้าๆครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศดีนะครับ ก็เป็นไม้ ที่ว่า เคยมาอันนี้ไหมครับดักปลาไหลครับ นี่ ดักปลาไหลครับ ไม้ ไม้ดักปลาไหลครับผมนี่ โอเคเลยครับ ปลาน้อยเอกซุ้มกุ้งกับหลายด้วยครับผมอยู่นี่ ผมกับหัวเต้าหู้นี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศเศร้าๆครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปเบิ้งหลังต่อไปครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหลังแรกที่ว่าถ่ายให้เบิ้งเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ้ง หอยเชอรี่ครับผม อู้เขาคือกันนะครับ นี่ครับ ถือว่าหลายครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเทให้เบิ่งอยู่ห้องครับ นี่ครับวันนี้ สิมาเทให้เบิ่งนะครับ สิมาเทหลังนี้ครับ อันนี้ หลังเป็นหลังแรกที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานนี่เด้อ หนวดกุ้งนี่ครับ เดี๋ยวจะข้าวครับผม นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ห้ำครับ ใส่เป็นเงี้ยห้ำนะครับผม นี่ครับ กุ้งฝอยครับ สุดยอดครับ ถือว่าได้หลายนะครับ ถือว่าได้หลาย อันนี้ อีกถังหนึ่งฮะ เดี๋ยวภาพมันอาจจะมืด นะครับ นี่ครับ อันนี้กุ้งนะครับ ครับผู้ใดที่มาคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ครับผม ที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งให้ผมนั้นนะครับผมเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากลูกทุ่งแดนอีสานครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ